สวัสดีครับพ่อเซียนน้อยครับ
สวัสดีครับพ่อเซียนน้อยสวัสดีครับ
เซียนน้อย
เมื่อนี้ก็มากวนอีกคือเก่า
เออบ่เป็นหยัง
อืมเพราะ
ในฐานะเฮารู้จักกัน
ว่าเอ้าก็ยังสั้นตัวเนาะ
เนาะ เออบ่รู้จักกันบ่ได้มาหากันนี่
แม่นตัว
อืม
ให้ถามแน่บัดนี้เป็นหยังคือมีแต่เซียนน้อยบ่มีเซียนใหญ่บ่
เป็นจั่งใดที่ที่ว่าตามเขาเจ้าโทรเขามาหากะผู้เว้าพอดีประมาณประมาณร้อยสายแล้วร้อยสาย
มื้อนี้
ร้อยสายเฉพาะมื้อนี้บ่
ร้อย บ่แต่เริ่มแรกแต่เริ่มแรก้แต่ปล่อยหลัก
โอ พระเจ้าโทรมาว่าจังได
เพิ่นก็ถามข่าวว่ามันเป็นไรพอจักหน่อยบ่แม่น
อ่า
เออเบิ่งใน YouTube ของเพิ่นหั่นงวดก่อนก็ว่าได้อยู่5บาท10บาทเพิ่นว่าเนาะ
เออเพิ่นว่าได้ห้าบาทสิบบาท
เออเพิ่นว่า10 บาทบางคนก็50บาทก็รายรับของเพิ่นก็บ่รู้จักว่าสิเท่าไหร่
อืม
ก็โทรเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ตาเริ่ม FC เข้ามาปรึกษามาคุยมาจานำ
อืม
เออประมาณเว้าพอดีมาเกียบเข้าเกียบร้อย
เสียบร้อยสาย
เกียบร้อยสายเมื่อวานก็โทรมาจากเชียงราย
จากเชียงราย
เชียงรายเมื่อวานมื้อ
อืม
ใดแน่เขาเจ้าก็มาทุกทุกมุมล่ะไป
ครับผม
ทุกมุมส่วนมากก็อยู่ในอุดรเฮาก็มีคือกัน
ก็โทรมาหาคือกัน
โทรมาคือกันก็เพิ่นก็เห็นงวดยก07กับ03ให้เบิ่งเนาะ
อืม ครับ
เออเพิ่นก็ผู้ใดแน่ผู้บ่ได้แน่ผู้ซื้อทันว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมปนเป
เออบัดนี้ว่าอยากได้อีกให้มันแม่นเด้อพอว่าซั่น
อืม
เป็นจังไดก็สิมีของขวัญไปให้ดอกว่าซั่น
เออ
พอใช้โทรศัพท์แบบใดก็ใช้แบบ บีบเอาแล้วโอ้คันหนูถูกวันนี้หนูส่งโทรศัพท์ถึงเห็นหน้าเลยบาดนี้ส่งไปให้ว่าซั่นเออเอาขอบคุณหลายๆเลยว่าซั่นดอกเออขอบคุณ
เออ เออ อา
อ่ามันก็คือว่ามันก็ไม่เนาะคันรวยก็สิได้เอาเฮ็ดคือเพิ่นอยู่ดอก
ครับผม อะก็ค่อยพินิจพิจารณาไป แต่บัดนี้คลิปนี้นี่มาอ่า ถามเน้นย้ำความชัดเจนอีกนี่หลังจากที่ปล่อยไปแล้วมีโตเน้นไป
อืม
ฝันดีบ่ซะนี่งวดบางนึงก็เลขฝันเขา
อืมอืม เลขฝันเข้า
ตรงๆเลยนี่
เข้าตรงเลย
อา
ดีบ่เข้าสามตัวเนาะ707เนาะ
โอ้ย
โอ้ย
ดูได้บ่กันเข้าสามโตเนาะ
โอ้ยก็สิ
อา
มีแฮงคิงอยู่ตัวแม่นบ่ผู้ซื้อก็ได้
โอ้ ย ตัวบัดนี้งวดนี้มีการเปลี่ยนแปลงใดบ่ในส่วนตัวเลขเรา
เนาะ ก็ กับก็เท่าๆเดิมก็บ่เกินบ่ไกลก็เพิ่มๆแหน่น้อยๆ
เนาะ
อา
เอามีเพิ่มไว้บัดนี้มีเพิ่มเนาะโอ้มีเพิ่มมีเพิ่มเดี๋ยวเด้อบัดนี้เด้อในส่วนฝันเด้บัดนี้
เพิ่มอยู่ คนฝันก็ฝันมาเกี่ยวกับรถคันนี้ดิบ้านนี้เนี่ย58นี่ล่ะ
ไสล่ะ โอ้เนี่ยฝันเกี่ยวกับซาเล้งบัดนี้
เออ ซาเล้งงวดนี้
เมื่อนั้นฝันเกี่ยวกับสำล้อ
สามล้ออาสามล้อ
ออก 07เลย
ออก07
งวดนี้ฝันเกี่ยวกับซาเล้งบัดนี้
เออฝันคล้ายๆว่าเราก็ขนของไปขายเนาะ
ข่อยเริ่มสิไล่ข่อยสิไล่เริ่มจากเลขข้อพี่ละเลขข้อ
เออเอา
เลขเครื่อง เลขป้ายทะเบียน
ครับ เอ
พี่แล้วล่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งว่ามันตรงกันบ่ได้ได้จดไว้บ่เลขป้ายเลขข้อเลขหยัง
ก็
เลข
บ่ได้จด
ไว้จดนะ
บ่ได้จด แต่ว่ากับเบิ่งอยู่ในหันมันก็เป็น5852เนาะ
อืม
5852
บ่แม่นแต่จับคู่แม่น
ยัง
ฝันก็ยังแม่น
เออยังมาเข้ากับรถอีกอยู่
โอ้ย
ไปเปิดเบิ่งเลขอันข้อมันอยู่ใต้บ่เนาะเดี๋ยวนี้มันบ่อยู่หันเด้มันอยู่เลขเคียง
เลขข้อคือไปอยู่ใต้บ่เด่น
เลขอันเคียงมันบ่เข้าบ้านน่ะ
เลขเคียงมัน
ไปอยู่บ่นี่มือแม่นบ่ฮะ
ทั่ว
เลขเครื่องเลขแท็กซี่
เออมันไปอยู่ในใต้บ่เปิดเบิ่งยังเป็น58อยู่หันอยู่
บ่
ยังเปลี่ยนอยู่แสดงว่าที่เขากับเลขลอกของเจ้าของว่ามันขึ้น
โอ้ เอาเอาเอาดี
เลขไทยกับแม่นเลข
ที่เขียนไว้ฮะ
อหย่างหลักกับเขากับกัน
เอาเลข เลขที่ให้ก้อนหนามีตัวใดแน่ก็
เลขนั้นงวดนั้นมีอยู่ห้าห้าแปดพอแม่นบ่ห้าแปดอ่าห้าสามห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งคนมีโชคกำลังเขียน เดี๋ยวสิเฮ็ดตัวใหญ่ให้ FC เบิ่งเพิ่นบ่เห็นเพิ่นสิว่าเฮาเว้าเอาซื่อๆบัดนี้ เพิ่นจำบ่ได้บัดนี้ ให้เพิ่นแคปหน้าจอไว้ครับหลักมีหลักใดแน่หลักน่ะ
นี่รักก็คือแปดร่องห้าเนาะ
โอ้ให้เด่นแปดรองห้าเอา
แปดร่องห้าให้
เอาเด่นแปดรองห้าอะเด่นแปดรองห้า
เซียนน้อย หลักสิบบ่
เซียนน้อยหลักสิบคันซื้อเซียนคันซื้อว่าน้อยนี่มันบอกเลขแม่นรถบอกให้จังไดเนาะ <laughs> ก็สิเปลี่ยนช่องว่าน้อยซะบ่ฮะ
อาที่
เดือนห้ารองแปด
เด่นห้ารองแปด
เดือนห้ารองแปดเนาะ
อ่าเด่นห้ารองแปดก็สิมีจับคู่ชุดห้ากับชุดแปดอ่าโอ้ย อยากไล่เสียงรถเด้จะแม่นปวดพวกเฮ็ดจังไดค่อยนอนหลับอยู่ในเฮียนติดกัน
โอ้ยนั่งเชียจังมันสิแล่นเข้ามาในห้องในซุ่มน้ำนี่ดิ
โอ้
ตายบ่
แปดหนึ่งแปดอย่างอีกสาม
มีสามหลัก มีสามคู่เท่านี้บ่
มันสิมีหกคู่ที่
มันสิมีหลักแปดมันก็มีอยู่แปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะที่เพิ่มเติมเข้าไป
สองแปดศูนย์มีมีบ่แม่นอันเข้าก็เว้าแนมเนี่ย
อันเก่าก็มีแปดหกเอ่ออันหกแปดสี่แปดห้าแปดเพราะว่า
แปดสี่แปดห้าแปด
เอาเขียนรายละเอียดทั้งเบิดเบิ่งดูเขียนรายละเอียดทั้งเบิดแล้วก็ที่ได้จึ้งตัว เดี๋ยวค่อยสิไปเบิ่งเลขรถอ่าเพื่อให้มันเข้าประกอบกันกับอ่าฝันเล่าเลขวันหนึ่งโอ้ว่าแม่นตั้งแต่จับคู่แม่นเนาะว่าแม่นว่าจะเลขหลักแม่นอย่างเดียวยังฝันแม่นอีกต่างหากงวดวันหนึ่งนี่เข้าตรงๆเนาะ
ตัวใดได้ก็
เอามีตัวใดแน่ทั้งเบิด
งวดใช้ได้แล้วนี่หั่น รักแปดบ่
มี
ครับรักแปดครับ
ห้าสามเอาห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้า
แล้วเราก็รักหาเนาะ
เออ
รักแปดแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดสอง
ครับ
หกแปดสี่แปดห้าแปด
หกแปดสี่แปดห้าแปด
หกแปดสี่แปดห้าแปดอันนี้เรื่องต่ำเด่นบ่นี่
อ่า
เออ
อ่าเรื่องอ่าหกแปด
หกแปดโอ้เขียนสี่แปด
สี่แปด อืม
ห้าแปด
ห้าแปด
เอา
อืม
เท่านี้ละ
ทั้งเบิดมีอยู่เก้าหาง
อืม เพิ่มซุ่ม
มีเพิ่มเข้ามาเนาะงวดนี้เนาะ
เพิ่มเข้ามา
ท่านได้ว่องตัวใดไปพอท่านได้เน้น
มันก็
เอาวงดูบัดนี้วง
ตัวใดไป
ห่วยคือวงตัวหนึ่งคือห่วงตัวหนึ่งเถอะวะ
ฮะ
คือห่วงกูโตเถอะ
วงเบิดสุดโตแล้วได้
กับว่าเป็นหยัง
วงมารบยัง
วงเบิดรถให้ให้มันถือใจเจ้ารถ
ว่อง
ตัวหนึ่งพ่วงตัวหนึ่ง
โอ้ยหนอว่องมาสุดโตวะดิแหม
อืมนี่ล่ะผู้โทรมากก็ว่าอยากให้เน้นจักสิเน้นตัวใด
ครับ เอาตัวขึ้นมากโลดนะครับ
มาคู่โตนี่
มักเด้ว่าสันฮะ
มากูโตเนาะ
ความหมายพ่อมันมาคู่โต
กันมากหลายปานนั้นข่อยก็เปลี่ยนเสี้ยนในตัวกันเว้าของฉัน
เอาถ้าทางสันเพิ่มไปจักสี่หาโตเนี่ยมีมีเลขเบอร์น็อตอยู่ดิน็อตในรถน่ะ
เอาจั่งซี้ไปเบิ่งเลขรถ ว่ามันตรงตัวใดก็มาวงตัวนั้นเพราะว่าเลขฝันเราคักอยู่เด้
ทะเบียนซาเล้งนี่บ่ ทะเบียนซาเล้งบ่
ทะเบียนมีตัวใด
ห้าแปดห้าสอง
นั่นห้าแปดห้าสองมีจักอันบ่หรืออยู่หัน
ครับทะเบียนรถห้าแปดห้าสอง
นั่นนี่ห้าแปดนี่
เก้าห้าแปด
โอ้เขา
อ่า เลขเครื่องย่างไปอีกรอบนึง
เลขเครื่องบ่
เออเลขเครื่องบัน
โอ้ยสิบ่ได้เอาน็อตเอาสิบ่ได้เอาไขควงไปงัดเบิ่งบ่บาดนี้
อ่ากุญแจเปิดเบิ่งอยู่บ่มันแม่นตัวเดียวกันบ่
อ่าอ่ะ
มื้อหนึงเติมน้ำมันเบิ่งอยู่โอ้มันคือเข้ากันคักแท้ว่าซั่นคือมันหลงไปเปิดเบิ่งเลย
คือว่าเขาของคักแต่ที่โอ้ย
เอาหินเจียนะมาพารถน่ะ
อืม
เนี่ยเจ็ดแปดห้านั่นตัว
เอาเจ็ดแปดห้าบาทนี่
นั่นเห็นบ่
นั่น
เจ็ดแปด
เอาเลขเลขตัวถังรถเจ็ดแปดห้าบาทนี่เลขทะเบียนห้าห้าแปดเจ็ดบ่
เออตัวเขา เออ
เพราะเลขทะเบียนห้าแปดห้าสอง
ห้าแปดห้าสองเลขทะเบียนน่ะ
ตัว
ครับ
ตัวในตัวอะไรแบบนี้
ตัวไหน
ห้าแปดห้า
เจ็ดแปดห้าสามตัวหลัง
เจ็ดแปดห้าสามตัวหลัง โอ้เขียนไว้เนี่ยเขียนไว้เนี่ยเร็วเขียนไว้เดี๋ยวสิได้เว้าอ่าปิดท้ายให้ FC ฟังเอาตัดสินใจบาดนี้เดี๋ยวจะฟ้ามาเลขข้อบาดนี้
โอ้ย
เลขเคียงเบิ่งหรอบ่เลขเคียง
อันนั่นละตัวเลขตัวเดียวกันละอันนี้ละ
ก็ว่าหันละ
เออ
กับซี่
เครื่องเครื่องกันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน มัน
อันเดียวกัน
เลขเครื่องยนต์น่ะ
เขียนใส่หลังไว้
มันบ่ทันเต็มหน้ากระดาษรถจักซีซีครับ
โอ้หาแปดขึ้นมาตรงกันเนี่ยล่ะวะ
เนี่ยกำลังสิวงเบิดสุโตอีกอีหลีดิเดี๋ยวนี้โอ้ยอย่าเฮ็ดคักปานนั้นต่อข่อยก็อุกอังคือกัน
บ่
ห้าแปดพ่อเอาบ่ห้าแปดนะพ่อ เอาแม่ห้าแปดนะว่องอีกอันนึง
มันสิบ่วงหมดมันก็วงอีกบัดนี้
เอากะสี่หางกับบ่ถือว่าหลายตัวเน้นนะครับ
บ่
เลขเก้าหางเนาะวงไปสี่เนาะ
เพราะว่ามันตรงมันเป็นความฝันแม่นบ่เลขห้าแปดเนี่ยห้าแปดเป็น
แมนแมน
โอ้
ความฝัน
ความฝันบ่
อ่า
ครับ เป็นเลขความฝัน
อ่า
ฝันซาเล้งทะเบียนมันก็ห้าแปด
อ่า
เลขเครื่องกับเจ็ดแปดห้า
อ่า
เอาบัดนี้
มันตรงกันกันกันตรงกันหลายอย่าง
ตรงกัน ครับ
ตรงตรงมา
อ่า เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเอาไอเขียนหมายเลขเครื่องกับหมายเลขอันนี้เถอะไอรถให้เนี่ยเพราะว่าสิได้สรุปให้
มาหลาย
FC ฟังคิดว่าสิเข้าบ่เลขงวดนี้ไอ้
คิดว่าอยู่
คิดว่าสิเข้าอยู่จะมาเจ้าฝันนี่ฝันนี่มันมักเข้าเจ้าฝันน่ะจังหวัดก่อนกับว่านมันเข้าอย่างจังอยู่
รถซาเล้งบ่
งวดนี้ให้ว่าน่าจับตามองอยู่ดิเนาะน่าจับตาน่าเอาไปเป็นแนวทางอยู่กับพินิจพิจารณาดีๆครับว่าคุณเลขมันก็มีถือมีผิดเนาะ
แม่น
เสี้ยนหน่อยก็อยากให้ถือปานหยัง
โอ้ย ก็อยากให้ถูกอะเนาะ
อืม อยากให้ได้โชคได้ใช้นำบ่แม่นหยังดอก เออไหนๆแบ่งปันแล้วเนี่ยแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเสียเงินก็บ่มักนี่เนาะ
บ่แล้ว อยากให้ถูก
อืม
เออผู้หน้าผู้ตาตามเพิ่นโทรมาเพิ่นก็อยากได้ตัวเด็ด
ครับ
เออ ตัวเด็ด ตัวสามตัวว่าซั่น
อา
สามตัวเนี่ยพอว่าซั่นโอ้ยสามตัวตัวใดเนาะบาดนี้ที่เน้นๆก็คือเป็น57เด้อ
เออๆ
คันสิเอาตัวสามนี่ เอาสามตัวใส่นี่ก็ในการคิด ส่วนมากมันก็คัน57แล้วต้องเอาสามเข้าใส่
เอาสามเข้าใส่
สาม
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
ห่วยคือเว้าคืออาวุธสงครามแท้เนาะบัด
นั่นแหล้วนั่นแหล้ว มันมาในรูปแบบนั้นคันมาได้คันมาบ่ได้ก็ต้องมาเป็น57
บ่
58ก็พอใจแล้วแม่น้บ่
โอ ครับ
เออ57 58ก็พอ
เจ็ดแปดห้านี่เป็นสามตัวหลังนะเลขเครื่อง
เออเออเออเจ็ดแปดห้าสามตัวหลังของเลขเครื่อง เอาโชว์บัดนี้อ้ายโชว์เออนั่นเห็นบ่เอาเอาเห็นไปพ่อพี่น้องครับ
เฮ็ดดีๆ เออ
อ่าเอา
นั่นละ
ครับเอาเอียงมั่งพี่เอียงหน่อยไอ้เออนี่ล่ะเอาโอเค
ใครอยู่เอาหัวขึ้นว่างันว่าสิเอาหัวลงไหม
เอาชัดเจนอ่าเดี๋ยว
ทั้งทั้งไตมันทั้งไตมันบั่มเข้าไปไหม
บัง เออ
บ่แม่นครับมัน
มันโกงบ่
มันโกงมันโกงอ่าจับนี่ครับจับนี่
เออมันตรงเอา จับเออนั่น
ครับนี่ละเออง่ายๆขึ้นจักหน่อย
เออนั่นเอา ตอนนี้ กำลัง บอกวิธีจับนะครับ ตอนนี้ก็ได้
วิธีการจับที่ถูกต้องนะครับ
เออวิธีการจับที่ถูกต้องอ่าวันนี้ครับสิมาสรุปตัวเลขของเซียนน้อย หลักสิบนะครับ ราชาหลักสิบอ่าสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าครับพ่อพี่น้องครับ เลขทั้งเบิดทั้งมวลของงวดนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลง เพิ่มเติมขึ้นมาอีกสามตัวอ่าแล้วก็มีฝันเนี่ยเรียกฝันฝันเห็นรถงวดก่อนก็ฝันเห็นรถสำล้อก็ออกรถสำล้องวดนี้ฝันเห็นรถซาเล้งแล้วก็จะเข้าซาเล้งบ่ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับ เลข เดี๋ยวอย่างกล้องไหนมันชัดๆกันบัดหลักหานะครับ เพิ่นเด่นมาสองหลักก็คือ เด่นห้ารองแปดนะครับ ตัวนี้บ่จำกัดว่าสิเป็นบนเป็นล่างใดๆเด้ออ่าผู้ใดมักล่างก็ไปทื่นล่างผู้ใดมักบนก็ไปทื่นบนอ่าแต่ว่าก็ใส่สติดีๆใส่วิจารณญาณก่อนสิลงทุนวันต่อไปทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทาง ในส่วนหลักหาจับคู่แล้วก็ได้มาสามชุดนะครับก็มีห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้านะครับ แล้วในส่วนแปดบัดนี้ มีแปดหนึ่งแปดสองแปดศูนย์มีกันเข้ามาครับหลักหกแต่ว่าหลักหกสิติดแปดคือ เอาง่ายๆว่าหลักแปดเนี่ย บางที่อาจสิมาหน่วยจังสีนะเพิ่นก็เลยกันไว้ก็มีหกแปดสี่แปดห้าแปดตัวเน้นทั้งเบิดทั้งมวลมีอยู่สี่หางอ่ามีห้าเจ็ดห้าเก้าแปดหนึ่งห้าแปดอ่าตามนี้ครับ แล้ววันนี้ก็สิมาเบิ่งในส่วนเลขฝันเห็นรถซาเล้ง อ่าทะเบียนนะครับ ทะเบียนรถคือห้าแปดห้าสองส่วนเลขเครื่องยนต์ครับ เลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ได้เจ็ดแปดห้าคือตัวไทายนะครับเด้อเจ็ดแปดห้าเด้อเออฉะนั้นแล้วก็ลองเอาไปเป็นแนวทางลองเบิ่งกระเทียมมีโอกาสได้โชคได้ใช้ครับประเซียนหน่อย ต่อเป็นงวดที่จักงวดเหรอฮะ
งวดที่สาม
งวดที่สามเออ
ครับงวดที่สาม
เป็นงวดที่สามต่อไปเออแต่ว่าที่จริงแล้วก็ถือมาอยู่หรอกมาหลุดงวดหนึ่งวะ
แมนครับลุดลุกวันหนึ่งเราก็เข้ามาตัวหนึ่งเรามาสองแล้ว
หลุดงวดหนึ่ง อ่า อ่า
ครับ
หนึ่งหลุดหนึ่งงวดนะครับ ถูกมาตลอดแล้วก็มาหลุดหนึ่งงวด แล้วมาเข้ามาต่อมาสองงวด
ครับ
งวดนี้ก็คืองวดที่สามก็ยิ่งมีโอกาสลุ้นอีกอยู่เอาถึกวิทย์มากันครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านสำหรับคลิปนี้ก็ทีนอ่าจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวเจ้ามือเจ้าเว้นก็จะมากวนพ่อเซียนน้อย หลักสิบอีกรอบหนึงครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ะขอบคุณพ่อเซียนน้อยหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
คุณค่
ับ
ครับ
ะ